เจ้า ศีลเนี่ยจริงๆแล้วมันคล้ายๆการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเนาะ ใช่ไหมพฤติกรรมแบบเดิมเราเคยทำอะไรเนี่ยเราก็จะมีระเบียบวินัยของเราศีลของเราเนี่ยว่าเราจะไม่ทำแบบที่เคยทำจะไปทำอีกแบบนึง แต่ไอแบบที่ว่าเนี่ยศีลมันคืออะไรมันก็คือรูปแบบวิถีชีวิตที่สอดคล้องกับธรรมชาติอ่ะ ก็คือปกติเราเนี่ยแต่งเติมใช่ไหม แต่งตัว กินอยู่ แบบคนทั่วไปอ่ะคนทั่วไปก็คือกินอยู่แบบการเสพอ่ะ กินก็ต้องเลือกกินไปหาไปจัดสรรมา อยู่ใช้ชีวิตแต่งตัวก็ไปเลือกเอาคือเพื่อที่จะเสพ แต่ทีนี้พอจะปฏิบัติธรรมก็มีศีลมีวินัยเกิดขึ้นมาเพื่อให้ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมจากการเสพมาเป็นการอยู่ให้มันง่ายขึ้นอ่ะคือเสพให้น้อยลง เพื่อที่จะได้เรียนรู้จากธรรมชาติ การที่เราถือศีลแปดเนี่ยก็ไม่ไปประคบประหงมร่างกายกับชีวิตให้มากนัก ละภายนอกหน่อยแล้วก็มาดูภายในให้มันมากขึ้นเรียนรู้ธรรมชาติข้างในความคิดความรู้สึก ทีนี้ การปฏิบัติเพื่อที่การมีชีวิตนะเพื่อที่จะเรียนรู้จากธรรมชาตินะก็ต้องอาศัยเหตุปัจจัยภายนอกด้วย เพราะบางคนเนี่ยเขาไม่เอื้อไงเขาอยากจะบอกว่าจะมาปฏิบัติธรรมแต่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยวันๆก็มัวแต่เอ๊ะฉันจะใส่ชุดอะไร ฉันจะกินอะไรดี ตัวฉันเหม็นหรือฉันหอมหรือยังเนี่ยมันพอมันวุ่นวายมากมันวุ่นอยู่กับความคิดความรู้สึกมาก มันก็ทำให้เรา กลับมาเรียนรู้ข้างในน้อยคือสติสัมปชัญญะเราน้อยลงอ่ะเพราะมัวเราไปหลงอยู่อ่ะ ทีนี้เวลาที่เราเปิดโอกาสให้ตัวเอง เปลี่ยนพฤติกรรมอ่ะคือทำชีวิตให้มันง่ายขึ้นอ่ะมันก็จะเรียนรู้ข้างในง่ายขึ้น ทีนี้เวลาโยมแม่ออกจากการถือศีลแล้วเนี่ย ก็ให้พฤติกรรมชีวิตเรามันง่ายเหมือนตอนที่เรามี ตอนปฏิบัติธรรมนั่นแหละ ไม่ต้องไปนั่งนึกว่ามันควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรบ้างแต่ให้ดูว่าชีวิตเราเนี่ยมันอยู่ง่ายไหมเนี่ย พอเราเริ่มอยู่ง่ายขึ้นเนี่ยทีนี้มันก็เอื้อต่อการเรียนรู้การปฏิบัติอยู่แล้วชีวิตเรามันก็เรียนรู้ได้ อาจจะไม่ต้องมาตั้งกำหนดว่าเราควรจะทำอะไรไม่ควรทำอะไรหรอกแต่ทีนี้เราก็เอาตามที่เราต้องทำนั่นแหละ เราตื่นมาเรากินก็กินให้มันง่าย อยู่ก็อยู่ให้ง่ายนอนก็นอนให้ง่าย เนื้อง่วงก็นอนอ่ะไม่ต้องไป พิถีพิถันว่าอ๋อฉันไม่ได้นอนตรงนี้ฉันนอนไม่ได้แบบเนี้ยมันก็เราสร้างเงื่อนไขมันก็ทำให้เราเรียนรู้จากตัวเราเองยากเพราะเรามัวแต่ยุ่งอยู่กับความคิดความรู้สึกเรา ก็ ให้เรียนรู้จากธรรมชาติปฏิบัติธรรมนั่นแหละให้เป็นชีวิตประจำวันซะ จะได้ไม่ต้องเลือกเนาะ ว่าวันนี้ฉันจะปฏิบัติธรรม8วันอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าวันนี้ฉันจะถือศีล ให้พฤติกรรมชีวิตของเรามันเอื้อต่อการปฏิบัติธรรมเป็นปกติ ดีกว่า ก็จะได้ไม่ต้องอาศัยสถานที่อาศัยสถานการณ์ในการเรียนรู้เราจะได้รู้ได้ตลอดนะ ถ้าโยมแม่ปฏิบัติเจริญสติหรือว่าการนั่งสมาธิทำความคิดความรู้สึกให้มันอยู่ในสภาวะที่เป็นปกติมีความสงบเกิดขึ้นเนี่ย เราทำได้ตลอดเลยทีเนี้ยเพราะว่าเรื่องภายนอกเราน้อยแล้ว เดี๋ยวนี้โยมแม่ก็ตื่นมาได้เลือกอะไรไหมเช้ามาฉันจะต้องกินอะไรฉันจะต้องแต่งตัวไงได้เลือกไหมถ้าไม่ได้เลือกก็แปลว่า เราก็มีพฤติกรรมที่เหมาะสมกับการเรียนรู้ธรรมชาติปฏิบัติธรรมแล้ว ยังไม่ต้องมีศีลไม่ต้องถือศีลเลยก็คล้ายๆกันแหละพฤติกรรมก็ เหมาะสมแล้ว การทำพฤติกรรมให้เหมาะสมกับการเรียนรู้ธรรมะเนี่ย มันมีส่วนช่วย ถ้าอย่างพระเนี่ยถ้าพระเนี่ยไม่มีรูปแบบ เป็นตัวกำหนดคร่าวๆนะพระก็จะบอกเอ้ยวันนี้ใส่กางเกงอะไรดีวะหลวงพี่จะไปบิณฑบาตชุดซ้ำแล้วนะเนี่ย <laughs> โยมเขาจะว่ากันชุดซ้ำแล้วเมื่อวานก็ใส่ชุดนี้ ถ้าพระมัวแต่มายุ่งเรื่องพวกนี้มันก็วุ่นไงทีนี้ก็เลยกำหนดไปเลยก็แต่งชุดนี้แหละหลวง พุทธอะไรนะ พุทธเจ้าก็บอกว่ามีผ้า3ผืนก็พอแล้ว ก็แสดงว่ามันก็คงวนเวียนอยู่แค่ชุดอย่างเดิมนี่แหละเป็นผ้าผืนๆแล้วก็มัดมัดมัดพันพันพันตัวออกไปทีนี้มันก็ง่าย แต่ทีนี้ถ้าเราไม่ใช่นักบวชก็เอาเราก็มีชุด2ชุดก็พอแล้วจะชุดเป็นแบบไหนก็ได้ประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่ว่าจะใส่อะไรหรอกแต่เราควรจะมีพฤติกรรมการใช้ชีวิตที่มันง่าย มันจะได้ไม่ต้องมานั่งวุ่นเรื่องพวกนี้ให้มันมากวันๆหนึ่ง เวลานอนก็เหมือนกันใช่ไหม
อืม
พระเจ้าบอกให้นอนใต้โคนไม้ เพราะอะไรมันจะได้ไม่ต้องยุ่งไงถ้าก็มัวแต่วันนี้จะนอนบ้านมันหน้าต่างมันไม่ดีประตูก็เสียแล้วก็มัวแต่วุ่นกับการซ่อมบ้านหาที่หลับที่นอน ถ้าเราจะพักผ่อนเราจะนอนก็คือนอนอ่ะนอนก็คือนอนพระเจ้าก็พระก็จะไม่ต้องมานั่งเลือกกุฏิกันไง
อืม
นอนใต้โคนไม้นั่นเลยพระเจ้าก็บอกงั้นอ่ะจะได้นอนง่ายๆ งั้นพฤติกรรมเนี่ยมีส่วน ถ้าเราคิดว่าเราอยากจะศึกษาธรรมชาติแล้วเนี่ยอย่าให้การใช้ชีวิตพฤติกรรมเราเป็นอุปสรรคมากนะ ก็พยายามทำให้มันง่าย พอมีชีวิตภายนอกง่ายแล้วเราจะเรียนรู้ข้างในมีโอกาสเรียนรู้ง่ายขึ้น วันนี้ก็คุยกันแบบนี้แล้วกันเห็นเป็นมีสถานการณ์เรื่องการปฏิบัติธรรม ฝากไว้อย่างนี้มีโอกาสก็จะได้คุยกันใหม่ ครับผม
นิมนต์เลยครับให้พรได้เลย
ให้พรเป็นภาษาบาลี ตั้งใจ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปะทิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชันตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยะถามณิโชติระโสยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลังภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา นุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสติภ วันตุเต เปล่งวาจาไหว้พระพร้อมกันอรหังสัมมา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวก